หนูมึงอย่าเมาได้มันกูอับอายคน
ให้ได้ เขียนแม่ที่เรามองกันที่ไร ป่าว่าที่รัฐบาลก็ยังโลลอยไม่ให้ไม่ลาวันที่ว่า ป่ามา โบบันเราก็ไม่ร้อย
คอย
โบประตวง
ไม่ร้อยเปลือ
ก็ ยางขึ้นโลลอยรัฐบาล รายละต้องปนะ
ยึดเลย
บ้า
อย่าไปมั่วก็ตา
ไม่เกี่ยวก็อย่ามามั่วกูไม่เกี่ยวกันเลย
มึงยังยางก็สักตอนหนึ่งตีแรง
ยังเนี่ยยางกูยังตอนหนึ่งพอได้ปากครัว
ตอนเดียวปากครัวรอด
เออครัวมันโอ้ไปที่ต้นยางลังวัน ทำไมตอนนั้นครัวฟังแม่ เนี่ยก็เรียกว่ายางปากครัว
เออ พอแล้ววะ
ไอ้นี่คือว่าเย็นนี่นะ ผมดีใจกับ
อย่าเจ้าตา บัตรซี่ก็
ไม่เกี่ยวเลยผมนะ
โบตัวว่าก็มียางเป็นรูโรเป็นรอยไหลเห็นไหม เห็นไหมได้ตัดเร็วยางเออเห็นได้ตัดเร็วยาง
อันคนดวงไม่ดีมึงว่าปล่อยยางที่ได้เบิกหน้ามึงเลย ช่วยแกตายสวยไม่มีตังค์ซื้อจอก ไอ้คนเรามันต้องหาทางออกใช่ไหมให้กับชีวิตเออเดี๋ยวมึงทำเพื่อแต่ตัดสินใจคนต้นใกล้ไหม โอ้ ซอยหาตังค์มาซื้อจอกยางกูเลย ต้องเพลวิกฤตได้ไปดูกาด นานเออ เร็วได้ตัดเร็ว
ไอ้ตัดกับไรไม่รู้ พอได้จอกคุณนึกออกว่าไม้ต้นมันนะอ่า นี่ว่านี่บอกใกล้จอกหลานซอยห้าตังค์ซื้อลูกยางปลูก เจ็ดชาติก็ไม่ได้ตัด กูแลกกันเดี๋ยวปลูกเวียนอยู่ปะนั้นจริง เออเบลอไตตึงกูยังยังอะกูแม่ตัดแล้วนู่นหน่อยทำไมพี่เท่งมันเบลอ หนูก็แรงอยู่หนูอะจังว่าป่าขี้ยางไปใกล้จีนแล้วใช้ลูกหินไว้หน่อยจีนนี่ยิง มันใช้ไว้ใช้ลูกหินไอ้ขี้ยางกูเล่นแบบญี่ปุ่นมันจะกูจ่อได้ตี เล่นแบบญี่ปุ่นเพื่อมึงโบยกขี้พี่แล้วคนไทยบ้านเราเจ็บเบลออยู่ซอยมึงเล่นไม้โบญี่ปุ่นเจอยางบ้านเราไปแล้วป้าไปตั้มรอรถจงรบมาใกล้เมืองไทยมึงลองป้าได้ข้างในหัวเล็กอยู่เป็นฮะ ฮะ ให้นั่นมันยางเจิมใหญ่เล็กแต่ก้องกูขี้ก่อนเจิมลูกหินแหลมพี่ได้ไร ปลานักหน้าพอคนไทยตั้มไม่ตกในอ้าว แต่เดี๋ยวตั้มบ้าได้อยู่ปะนั้น ว่าจริงจีนมาตึ้งตั้มกูนี่ขี้ยางโลมังทองเออ ตั้มแตงอะไรที่นั้นเปลือผ้าพุ่งแล้ว นอนแหนงอยู่จริงเคยได้ยินอ้าว
ทำไรล่ะแปลกๆอะโยคนเราก็ว่าเล่นโยมันดีจะไปจะทำบ้าบ้ามึงจำมันตามึงเงินต่อไปนานไปตัดยางจ้างเคยก็เคยไม่รับแล้วพี่หนูนุ้ยดีเลยครับไม่เคยรับแล้วของกี้จ้ออยู่ว่าจีบไม่ตัดก็กูไม่ตัดกูกลัน ไม่ต้องมาทำโอรสแหมเอ้ยตั้งแต่ยางแปลงแหมเอ้ยยางรู้เลยว่าวันนี้ทำได้ไม่ได้แต่เล็กเว้นเล็กลูกไม่ตุกตุกกูว่าขี้ยางเคยไม่เคยว่า วันนี้กูอย่าว่าแต่ห้าขี้ยางไปยืนพิงต้นยางก็เจ้าเจ้ากล้องมันยิง ต้นยางก็อีลอกมั่งดอกเอ้ย แม่มลงโลจ้ำจิ๊บอย่ามาจ้างกูนะ เฮ้เครียดไม่ต้องหมักแรงไม่กูไม่ได้ตัดยางกับกูไม่ใจ อีอย่างตัง เอาละ คนมันกูต้องกูจนก็จริงกูใจอย่างไรห้อง ให้ไร แล้วกูแลกไปตรงไหนที่ กูแลกโต๊ะเป็นเออเอาตายมันตา จริงแปลกๆมึงไม่กลัวกูไม่ตัดยางแต่ได้อดอดก็อด ไม่ใช่กูไม่เคยอดกูอดโย่